วันนี้ดีชิบหายว่ะ เหี้ย ปลาอะไรเนี่ยมันติ้วเลยเนี่ย ช่อนหรือปลาอะไรวะ ขึ้นน้ำหมุนติ้วเลย เนี่ย ไม่กัดด้วย โอ้โหคนมันเข้าตีกันเยอะมั้งเนี่ยของเนี่ย ยอมเอา ขึ้นน้ำเหมือนเป็นปลาช่อนอะแต่ไม่ยอมกัด ดูเฮ้ยอะไรวะ มันกัดข้าวขนาดนี้ยังไม่ตายเลย ไอ้เวร ปลาแม่งโคตรเซียนเลย อุ้ย ไงโดนแล้ว ข้ามมา ข้ามมา โอ้กว่าจะกัดโดนได้ครับผม ยักยาง ตีข้ามไปฝั่งนู้น เออปลาตัวแรกใส่เข้าไปครับผมมันพอมีปลาอยู่ด้วยเนี่ยไซส์สวยๆครับผม ฝากไว้ด้วยครับเจ้ายักษ์ยางครับผมโอ้โหนานทีเลยได้ออกมาแถวหมายบ้านสร้างหาทางไปไม่เจอเลย โอเคครับผมฝากด้วยเจ้ายักษ์ยาง ปลาตัวแรกโอ้กัดโคตรระแวงจิ๊บเป่งเลยกัดแล้วมันพาข้ามาหาจังหวะวิทเอาสวนเอาครับสวนเลยแบบไม่ต้องวิทหรอกอย่างเงี้ย <laughs> เอ้ยไม่ต้องส่ง คือกัดแล้วไอ้นี่เลยครับผมโอเคครับผม สุดยอดมากครับยักษ์ยาง ตัวแรก ของแท้